สวัสดีครับวันนี้เรา จะมา เลี่ยมพระองค์นี้กันนะครับองค์เล็กมากนะครับ พอดีเขาไป เข้ากรอบเงินมา แต่น่าจะนานแล้วครับโบราณแล้ว แต่เขากลัวว่าไอ้หมองนี้จะขาดนะครับเขาก็อยากให้เรามา เลี่ยม หุ้มไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกัน อันนี้เราก็ได้ เป็นอะคริลิกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้อะคริลิกนี้นะครับ เดี๋ยววาดเลยนะครับ วาดเลยวันนี้เราจะ ใช้ปากกาวาดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลบรอยปากกาด้วยนะครับ โอเค เราตัดมาแล้วนะครับแผ่นอะคริลิกนะฮะตัดมาแล้วเท่าองค์ ประมาณ นะใกล้เคียงนะครับใหญ่กว่าองค์พระนะ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาวาด นะฮะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับวาดเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะเจาะรูตรงนี้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ใช้เลื่อยฉลุนะครับตัด ไอ้ ตรงข้างในเนี่ยออกตรงกลางเนี่ยนะครับ ให้ห่างเส้นประมาณสักมิลก็ได้นะครับห่างเส้นหน่อยนะครับ ให้เล็กหน่อยนะครับสักห่างเส้นเดี๋ยวเราจะแต่ง ให้ใกล้ชิดกับเส้นนะครับเพื่อเราจะเข้าองค์พระให้แบบ อย่าให้องค์พระหลวมนะครับใส่ให้ มันไม่เข้าอ่ะเราธรรมดาเราใส่ไม่เข้านะครับแต่เราต้องไปใช้ไฟลนให้มันนิ่มแล้วก็ถึงจะเข้าให้มันรัดตัวนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเปิดบล็อกต่อนะครับเปิดบล็อกตรงนี้ นี่จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับผมใช้แผ่นอะคริลิกหนา3 มิลนะครับ แผ่นนมนะครับเอามาใช้ เปิดบล็อกนะครับเพื่อใช้ทำบล็อกนะครับ แล้วก็นี่อะคริลิกเหมือนกันนะครับเศษอะคริลิก
น้อย
หนานี่2 มิลนะครับผมจะทำฝาหน้าฝาหลัง2 มิลนะ ประมาณ2 มิล แล้วก็เอาองค์พระมานะครับในนี้เปิดบล็อกตัวเมียนะครับ เอาองค์พระมาทาบนะครับกับแผ่นอะคริลิกแบบนี้นะฮะ แล้วก็วาดนะ วาดแล้วก็
ไม่ต้องไป
ตัดออกตามรอยเส้นนะรอยเส้นปากกา รอยเส้นปากกาแล้วก็เราก็ ขัดให้ดีแล้วก็ มาวัดดูอีกทีนะครับ ว่าให้มันตรงกับองค์พระเรานะครับ ให้ตรงกับองค์พระเราให้มันรูปทรงสวยงามนะครับ นะครับแล้วต่อมาถามว่าทำไมต้องเจาะรูตรงนี้นะครับ ไอ้รูที่ตรงกลางของบล็อกตัวผู้เนี่ยครับ
ต่อไปนี
เราไว้สามารถที่จะใช้กับปั๊มลมได้นะครับ
้
ไอ้ท่อปั๊มลมก็จะสอดไปตรงนี้นะครับเราไปทาบวางบนกระจกนะครับ
ไป ด้วยกัน ต่อไป นี้
แล้วก็ ปั๊มลมจะดันลมขึ้นมานี่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีปั๊มลมจะเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราได้บล็อกตัวเมียมาแล้วบล็อกตัวผู้มาแล้วนะเราก็มาวางกับแผ่นอะคริลิกที่เราจะใช้เปิดบล็อก ตัวเมียนะครับ ต้องใช้หนาหน่อยนะครับ แต่ผมใช้
เพียงลำพัง
ปากกาแบบนี้นะครับก็เปิดบล็อกนะครับ
ไปด้วยกัน
แล้วก็เขาจะกว้างมาหน่อยนึงนะครับ
เพียงลำพัง
จะห่างกว่าไอ้บล็อก
เธอไม่ต้องไปกับฉัน
ตัวผู้หน่อยนึงนะครับ
ลำพัง
พอดีเลยกับแผ่นอะคริลิกนะครับ
ลำพัง
อะคริลิกที่เราจะใช้ทำฝาครับ
ไปด้วยกัน
ประมาณ1 มิลนะครับ ใช้เลยนะครับ ห่างกันประมาณ1
เพียงลำ
มิลนะครับ
เธอไม่ต้องไป
เราก็กรีดไป
เราไม่ต้องไปด้วยกัน
ได้มาเดี๋ยวก็จะไปตัดตรงกลางนี้ออกนะครับ ไม่ใช่ทำบล็อกตัวใน รถวิ่งเยอะเกินนะฮะรถเยอะเกินจริงครับ แล้วก็ใช้ทำบล็อกตัวเมียนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะฮะแล้วตัดตรงกลางเหมือนกันนะโอเคนะครับ เดี๋ยว
เธอไม่ต้อง
เรามาดูกันตอนตัดเสร็จแล้วนะครับ ว่าออกมาเป็นไง คงไม่ยากนะครับกับการตัดตรงนี้ออกนะครับเอาตรงกลางออกนะโอเคนะครับ หลังจากไอ้ที่เราไป
ที่ให้เรียนรู้
ตัดบล็อกตัดแกนกลางมาเรียบร้อยนะครับ นะ แกนกลาง ตัดมาเรียบร้อยแต่งมาเรียบร้อยนะครับองค์พระนี่เราใส่ไม่เข้าเลยนะครับนะเกือบจะเข้าแต่เข้าไม่ได้นะครับ นะ มันจะพอดีกับการที่เรา ตอนเราไปทำให้พลาสติกมันนิ่มตัวแล้วก็ มันเข้าแกนแล้วก็ พลาสติกจะรัดนะครับ จะรัดองค์พระ นะ ล็อกองค์พระให้องค์พระนี้อยู่กับแกนกลาง แล้วแบบไม่หลุดเลยนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็บล็อกตัวผู้กับตัวเมียมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปความฝา พร้อมกับเข้าแกนกลางนะครับ
ดวงดาว
แต่เรา
ปลอบเธอฉันที
จะ เป่าแกนกลางให้ใสก่อนนะครับเพื่อใส่คู่
หากวัน นี้
ไฟคู่นะครับ
ฉันหายไป ฝากความคิดถึง
นี่นะครับ แล้ว
ไปกับลม
เราได้มาแล้ว
ที่พัดผ่าน
แกะกระดาษออกแล้วนะครับ
ขอบฟ้า
ลอกกระดาษออกแล้วแล้วก็
มีลางเลือน
มายิงไฟนะครับ
หากเธอเป็นนก
เป่าไฟ
ฉันคือนภา
แต่งไฟนิดหน่อยนะครับ
หากเธอเป็นฟ้า
โอเค
ฉันคือเมฆลอย หากเธอเป็นดาว
แต่งเลยนะครับเป่าเลย
ฉันก็เป็นเดือน ขอบคุณวันนี้ที่เราพบกัน ขอบคุณเวลา ที่ให้ได้เรียนรู้
ไฟบูจะร้อนมากนะครับอย่าจี้นานนะครับ รอให้ มัน เย็นตัวอีกนิดเลยค่อยเป่าใหม่ก็ได้นะครับ อย่าจี้นานนะครับเดี๋ยวเป็นเม็ด นะแผ่นนะถ้าแผ่นอะคริลิกเป็นเม็ดแล้วก็ จะ ไม่สวยแล้วนะครับลูกค้าไม่ปลื้มเหมือนเช่นกันนะครับ
เป็นนก ฉันคือนภา
โอเคเราก็มายิงกันอีกรอบหนึ่ง
หากเธอเป็นฟ้า ฉันคือเมฆลอย
บางคนเขาก็ยิงรอบเดียวก็
ดาว
ใส่แล้วนะครับ
ฉันก็เป็นเดือน ขอบคุณวันนี้ ที่เราพบกัน
โอเคครับ แล้วเราก็จะมาเข้าแกนเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าแกนกลาง ตะเกียงนะครับ ขออนุญาตปิดไฟนะครับแป๊บนึงนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นเปลวไฟ เรามาเข้าแกนกลางกันนะครับ ลูกค้าวางไว้เลยนะครับ โอเค นะลนไฟเลยนะครับ เกลี้ยงนะครับ นี่ครับ
นายจะไปเติมพลังให้ทุกคน ดื่มไวตามิ้ลค์ให้โปรตีนคุณภาพจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ด ให้โปรตีนประโยชน์เต็มเต็ม
วันไหนลมแรงก็ หาอะไรมาบังไว้นะครับ นิ่มแล้วนะครับนิ่มแล้ว นิ่มแล้วก็ยกออกนะครับเดี๋ยวบัง ถัดไปนะครับ ให้พลาสติกเรียบไปกับ กระจกนะครับแล้วก็ ถือว่าไอ้แกนกลางแกนเรียบนะครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
นี่เขาเรียกว่าแกนเรียบทำให้มันเรียบนะครับ
จากดินแดนถิ่นเหนือที่ไกลแสนไกล
อย่า
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
จับงี้นะครับ มันปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอม
วัอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป
นไม่เรียบแล้วก็เราจะเดินน้ำยาลำบากนะครับ
ถึง
โอเค
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
โอเคนะครับ แกนกลางเสร็จแล้วเข้าแกนเสร็จแล้วนะครับมา
หัวใจพี่แทบติดตรึง
ปั๊มฝากันต่อเลย ไวๆเลยนะครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยดุจดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงนั้นวอนให้ชายทุกคนทุกท่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
นะครับปั๊มฝาเลยนะครับนี่ปั๊มฝา ลนเหมือนเดิมครับลนให้นิ่มนะครับ แต่ว่าลนแกนกลางเมื่อกี้นะครับ ให้ลนให้นิ่มนะครับแต่แผ่นอะคริลิกมันจะ แผ่นฝาก็จะบางหน่อยนะครับบางแล้วครับเราก็จะลนไม่นานนะครับอย่างเงี้ย ฮะ กระดุกกระดิกกระดิกนิดไปเลยนะครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
มันนิ่มนะครับ
บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ยาง โอ้ลงไป
ถึง
นะครับ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ได้ ปิดไฟหน่อยครับ
หัวใจพี่แทบติดตรึงแพ้มือ
เป็นแอลกอฮอล์นะ เราก็เป่าไป ถ้า
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป่
บางท่านนะครับที
บนนภา
จะ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไร ปั๊มลมนะใส่ปั๊มลมนะจะเจาะรูตรงกลางไอ้กระจกเนี่ยครับ
ได้สบตาแค่เพียง
ใช้ มันมีไอ้ สว่านเจาะอยู่เจาะได้อยู่นะครับสว่านไอ้ที่สามารถเจาะกระจกได้นะครับให้เป็นรู
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุด
แล้วก็ทำท่อลงไปนะครับต่อสายยางลงไปครับเป็นไปหาปั๊มลมนะครับ
ดวงฤทัยดุจดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคน
แล้วก็เอาลมดั นเข้าไปข้างในนะเพื่อให้
ให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจ
ไอ้ ฝาหน้าฝาหลังนี่นูนนิดจะเราจะนูนมากนูนน้อยแล้วแต่เรานะครับโอเคนะครับ เข้าใจนะครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่า
นี่ฝา
พี่จมแทบพัด
เสร็จหนึ่งฝาแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปปั๊มฝาต่อ 10 ล้อเยอะจริงๆครับวิ่งทั้งวันเลยครับ แล้วเสียงดังไหม อาจจะรบกวนหน่อยนะครับเสียงดัง รถยนต์จะเยอะหน่อยนะครับ รถบรรทุก รถเล็กก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะรถบรรทุกกับเสียงดัง โอเคครับลนไปลนไปลนไปครับ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
องค์หนึ่งก็ใช้2 ฝานะครับ
บนนภา
หน้ากับหลังนะฮะนิ่มแล้วนิ่มแล้วนะครับเราก็
ท้องฟ้าหัวใจพี่จึงไป
โอเคเราก็วาง
เจ้าสุดตา
ลง
หัวใจพี่แทบจะคลึงเพ้อลำพึง
นะฮะ ตั้งไปครับ
แน่นอนน้
กดให้แน่นนะครับ กดให้แน่นรอให้พลาสติกมันแข็งตัว
แดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุดาดวงฤทัยดวง
เพราะว่าความแน่นของที่เรากดมันจะทำให้แผ่นอะคริลิก
ชายทุกคนเดินผ่าน
ก่อนที่มันจะหดตัวจะแข็งตัวนะครับมันเรียบไปกับ
ลมพัดพาหัวใจ
กระจกนะครับตอนเราเดินน้ำยาจะเดินง่ายนะครับวิ่งน้ำยาจะวิ่งได้สะดวก โอเค ครับ